เอาเนี่ยแหละเดี๋ยวเข้ามาขยับเลยคู่ใครคู่มันเดี๋ยวก็เดินขึ้นมาทีละคู่
เดินขึ้นมาทีละคู่ว่ะ
โอเค
แฟรงก์กับหลงขึ้นมาก่อนเราเป็นคู่
ไปเลยเดอิดลูก
เออเราคู่แรกเนาะ
แรกเราจะไปไหนลูก อ่ะ เป็นไงบ้างความสัมพันธ์คู่เราเป็นยังไงบ้าง
อ่า
พูดถึงในภาค3 ดีกว่าเนาะ
สามารถพูดได้เลย
พูดเลยพูดเลยลูก
พูดด้วยพูดเลยครับลูก
ภาคสาม
โอเค
ให้หลงแนะนำเลยอ่ะ
ในสำหรับในภาค3นะครับคู่ของเราก็จะเป็น feel แบบว่า จากที่เดย์เคยตามใจอิดตอนนี้อิดต้องกลับมาตามใจเดย์เพื่อที่ว่าจะเอาความทรงจำของเดย์กลับคืนมาให้ได้ในช่วงระยะเวลา3ปีที่เคยคบกันมาครับ
ใช่ครับคือเมื่อก่อนนี้เดย์แบบดูแลอิดตลอดเลยต่อไปก็จะเป็นอิดที่ได้แบบดูแลเดย์บ้างอะไรเงี้ยช่วย
ใช่
ครับ
อืมเห็นว่าเขาเอาใจแบบสูงมากเอาใจเยอะมากเรื่องนี้
เอาแต่ใจเยอะมากคืออิดนี่เป็นคนที่เอาแต่ใจมากๆเลยนะครับ
เออ
เป็นตัวละครที่น่ารำคาญ
คือ เวลาแบบอยากได้อะไรเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยสมมติอะเรื่องเค้กอยากกินเค้กคือเฮ้ยมันต้องกินตอนนี้เวลานี้เลยใช่ครับคือเป็นคนที่เอาแต่ใจมาก
ใช่
ต้องใช้ความใจเย็นขนาดไหนครับแฟรงค์เราเรื่องนี้
ๆยังไง
<laughs>
ถามผมเหรอ
แฟรงค์ แฟรงค์แฟรงค์
เออใช่เราอ่ะ
เอ้า
ต้องใช้ความใจเย็นขนาดไหนมันต้องรองรับอารมณ์เขา
ใช่
โอ้ เอาจริงๆอะมันคือ ถ้า อยู่ในความที่เป็นอิดแล้วอะเราก็คือ ก็เหมือนเป็นคนรักกันแล้วคือ
เอาเลยเหรอเอาเลยเหรอ
ยังใจเย็น
ยัง
ยังยัง
เมื่อกี้แมงวันเมื่อกี้แมงวัน
อ่ะต่อเลยลูก
เหมือนเราเป็นแบบคนรักกันแล้วไงคือมันก็ คบกันมาอยู่ด้วยกันมา3 ปีแล้วมันก็เป็นระยะเวลานานพอสมควร มันก็เหมือนตอนแรกก็ยังปรับตัวไม่ได้แต่พอมาอยู่ภาคสามเนี่ยมันเริ่มปรับตัวได้แล้วมันก็ ดีครับ คือ มันก็ไม่ได้ยากนะครับว่าแบบเราอยู่ด้วยกันแล้วต้องปรับตัวยังไงคือ
จะเป็นคนที่เอาแต่ใจอยู่แล้วอะ
อ่า
กลายเป็นต้องไป take care คนอื่นมันเลยยากตรงนี้ครับ
ใช่
หลงความต้องใช้ความรุนแรงขนาดไหนครับเรื่องนี้ดุเดือดมากเลยนะคะ
ก็ค่อนข้างโอ้รุนแรงทุกซีนเลยครับทุกซีนเลยไม่ว่าจะเป็นการกระทำการ คำพูดหรือว่าอะไรก็ตาม
อืม
จะใช้แต่อารมณ์ซะส่วนใหญ่ครับเหตุผลไม่ค่อยมี
love scene เดือดมากเลยนะคะ
โอ้โห
เราต้องคุยกันยังไงบ้าง
อืม
คู่เรา
love scene เหรอครับเรื่อง
love scene เอาตอนเวิร์กช็อปก่อนดีกว่าตอนเวิร์กช็อปเรารู้สึกว่าเราน่าจะทำได้แบบ
love
น่าจะเกรงๆกันอยู่แต่พอไปถึงหน้าเซตผมรู้สึกว่ามัน
ใช่ มัน
เราทลายกำแพงของกันและกันออกไป
ใช่ครับมันเหมือนไม่ต้องคิดอะไรแล้วคือพออยู่ในซีนปุ๊บเราก็ทำไปเลย
ใช่ ใช่ เพราะต่างคนรู้สึกว่าต่างไว้ใจกันอะไรอย่างเงี้ยครับมันเลยเล่นด้วยกันง่าย
อ่ะฝากให้แฟนๆติดตามคู่เราหน่อยค่ะเพราะว่า teaser ปล่อยออกมาคือแบบ ไม่ไหวแล้ว
<laughs>
รวมถึงพี่ด้วย
ไม่เป็นไร ก็
<laughs>
เอางี้ดีกว่าเนาะ
เอาฝากก่อนฝากก่อน
เอางี้ดีกว่า เรื่องรักโคตรๆมีคนอ่าน100 ล้านวิวเลยเนาะ
ใช่
ต่างคนก็ต่างความคิดแหละว่าตัวละครของเราจะเป็นยังไงกัน ในฐานะที่ทุกคนเคยเห็นตัวละครในความคิดของทุกคนแล้ว คราวนี้อยากให้ลองเปิดใจมาดูตัวละครที่อยู่บนจอทีวีบ้าง
ใช่ครับ
พวกเราก็สัญญานะครับว่าจะทำให้ออกมาดีที่สุดในแบบของเรา
ใช่ครับ
ถึงแม้ว่าอาจจะไม่ตรง character ตามที่ทุกคนคิดไว้ แต่ว่าลองมาดู Day It ในฉบับของเราดูนะครับ
อ่ะคู่ต่อ
คู่ต่อไปค่ะ
ใครเป็นคู่สอง
ครับ
แนะนำตัวแล้วก็แนะนำว่าเรารับบทเป็นอะไร
ครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมไนท์นะครับผม เอ้ยผมลอสซี่ครับรับบทเป็นไนท์ครับ อินบทมาก
อินกบฏอินกบฏสวัสดีครับ ผมชื่ออาร์ตนะครับตินพิพัฒน์ครับผมรับบทเป็นเกียร์ครับผม
บทบาทคู่เราเป็นยังไงบ้าง
ก็ต้องบอกว่านิสัยของเกียร์เนี่ยโดยปกติเอาเป็นคนกวนๆครับผม แล้วก็ที่สำคัญคือตอนแรกก็ทำไม่ดีกับเขาไว้เยอะครับ แต่พอโดนความรักเอาคืนก็เลยต้องยอมทุกอย่างครับผมซิโรล่าตอบคนนี้เลยครับใช่
จริงผมก็เคารพจากทุกคนนะครับผมยกเว้น
อะไรนะ
ยกเว้นเกียร์ดื้ออยู่คนเดียวครับผม
ครับ
เขาเป็นลูกแมวของผมเอง
ใช่ครับ
ความ love scene ของคู่เรามันจะเยอะเหมือนคู่
โอ้ยต้องบอกว่ายอมคู่นี้นะ
คู่นี้เยอะกว่า
โอ้เขามีแบบพึบพับพึบพับพึบพับตบตบตึบตบตึบแต่คู่เราก็จะเป็นแบบมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งอะไรเงี้ย
เราเป็นแฟน
เกาคงเกาคาง
ใช่ครับ
ก็มีแบบตอน teaser หลุดออกมาก็มีคู่เราที่อยู่แบบน้ำตกแวบๆตอนอยู่
แวบๆ
เดี๋ยวรอตัว teaser
เป็นกองเชียร์เขาเหรอเขาอะไรยังไง
ใช่ครับ
ตอนต้องบอกว่าตอนนั้นไปส่งครับ
ตัวเดินเรื่อง
ไปส่ง
ใช่
ใช่
ไปส่งเขาเฉยๆเหรอ
ไปส่งเพื่อเฉลยอะไรบางอย่าง
อ่า
ใช่ต้องไปรอดู
ฝากแฟนๆติดตามคู่เราหน่อยค่ะ
ครับผมฝากติดตามไนท์ด้วยนะครับใน LoveSyndrome นะครับ
ครับผมก็ฝากเกียร์ด้วยนะครับ ยังไงคู่ของเราสองคนก็จะพยายามทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุด
ครับผม
ฝากด้วยนะครับ
คู่ต่อไปค่ะ
เอาสิครับรออะไร
แนะนำตัวเองแล้วรับบทเป็นใครครับ
โอเค
ครับผม สวัสดีครับตันนะครับ
ก๊กครับผม
รับบทเป็นนีนครับ
รับบทเป็นนิกครับถึงแล้ว
ถูกแล้ว
เราต้องเล่าอะไรบ้างนะครับ
ความสัมพันธ์ของคู่เราจะ
ความสัมพันธ์ของคู่เราในนี้ในภาค 3 ก็มันจะกระโดดมาในตอนที่เราเป็นแฟนกันเรียบร้อยแล้วครับผมจริงๆตอนภาคหนึ่งนี้ก็ดูเดือดไม่เผ็ดจากเดอิทเลยครับแต่ตอนนี้เรามาเป็นแบบปิ๊งรักใสๆ
เป็นแฟนกันแล้ว เพราะว่าในภาค3เราเป็นแฟนกันแล้วครับ แต่ว่าตอนภาคแรกก็จะมีความแบบว่าเหมือนเราทำเป็นไม่ชอบเขาแต่จริงๆเราก็ตกหลุมรักโดยไม่รู้ตัวอะไร
ซึนเหรอคุณ
มันจะมีปมอะไรพิเศษไหมของคู่เรา
โอ้โห อยากจะบอกว่าผมอ่านแล้วผมอ่านนิยายมาแล้วผม down เลยอ่ะเพราะว่าจริงๆแล้วภายใต้ความร่าเริงแบบเนี้ย underline ของตัวผมตัวของนิกเองเนี่ยจะค่อนข้างลึกมากมาจากครอบครัวที่ไม่อบอุ่นต่างๆ มีการโดนทำร้ายร่างกายด้วย มีการโดนข่มขืนจากพี่ชายต่างๆ ด้วย ซึ่งใครอ่านนิยายมาก็จะพอรู้บ้างว่าในภาคหนึ่งที่นิกโดนแบบ กระทำมามันทำให้เกิดหน้ากากอะไรออกมาบ้างผมเลยว่าบทเนี่ยค่อนข้างจะยากด้วยเหมือนกัน
เราโดนกระทำผู้ถูกกระทำเหรอครับเรา
เพราะไอ้นี่ก็กระทำมาตั้งแต่ตอนแรกเลยครับ
ห่วงไงห่วง
หรือ
แล้วก็
จ้า
ห่วง ส่วนตัวของนีนะครับก็จะเป็นแบบ มีความอดทนนิดนึงนะครับมีความอดทนแล้วก็ รับฟังของตัวนิกนะครับเพราะว่าเรารู้เบื้องลึกเบื้องหลังของนิกครับว่าครอบครัวเขาเป็นยังไงมีความ หวง มากกว่า ที่เขาจะหวงเราอีกนิดนึงครับผม
ถ้าฝากไปได้ติดตาม love scene ในคู่เราว่าเป็นแบบ NC
เป็นขนาดไหน
จะขนาดไหน
จะขนาดไหน
ขนาดไหนอะอยากดู
ต้องรอดูนะครับต้องรอติดตาม
อัปเดต เรายังไม่ได้อัปเดตเลยแต่ถ้าในแบบถ้าในนิยายคือมันก็ค่อนข้างจะ
ประมาณ
หนักหน่วงเหมือนกันนะครับ
หนักหน่วงเหมือนกัน
ครับผมอาจจะไม่เท่าใน teaser ที่ในห้องน้ำมันไม่ขนาดนั้น
อะไรตก
เฮ้ยเอา spoil ว่ะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โอเคโอเค
โอเค
ฝากงานฝากร้านฝากงานก่อนไหม
คู่เรา
โอเค
ฝากร้านฝากงานครับ เอาดิ
เอาดิก็ฝาก LoveSyndrome ด้วยนะครับผม LoveSyndrome นะครับ
ฝากคุณดิฝากคุณ
ฝากตัดด้วยนะครับผมรับบทเป็นนีนะครับในรักโคตรโหดอย่างมึงสาครับผม
ฝากนิกด้วยนะครับใน LoveSyndrome รักโคตรอ่อนอย่างมึงสานะครับฝากคู่นี้นิกด้วยนะครับ เย้สวัสดีครับ อ้าวต่อไปครับ
คู่ต่อไปครับ
คู่เราครับ
แนะนำตัวชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับ ผมฮาร์ทชินนายเดชาวลิกุลนะครับรับบทเป็นนันครับ
ครับผมนนท์นะครับรับบทเป็นแม็กครับ
บทของเราเป็นยังไงบ้างแต่ละคน
ครับผมสำหรับนี่ของเราเป็นคู่นันแม็กนะครับสำหรับตัวนันนะครับก็จะ คือจริงๆเป็นคนที่ ผมว่ามองว่านันเนี่ยเป็นเหมือนผู้ชายหลายๆคนที่เวลา อยากจะแสดงความรักออกไป จะเน้นไปที่การกระทำมากกว่า เวลารู้สึกห่วงรู้สึกเป็นห่วงเป็นใยจะเน้นออกไปเป็นทางแบบเป็น เหมือนคำสั่งไปเลยจะไม่ค่อยมาแบบมี moment sweet มากมายเลยทำให้แบบตัวแม็กเนี่ยรู้สึกว่านันเป็นคน ไม่มีหัวใจหรือว่าเป็นคนแบบโหดหรือเป็นคนใจร้าย แล้วคราวนี้ด้วยความที่เขาเป็นคนแบบตรงไปตรงมาแพ้ใครก็ไม่เป็นแล้วก็ต้องการอะไรก็อยากจะไปคว้ามาให้ได้ ซึ่งพอเขาต้องการในตัวแม็กเนี่ยเขาก็เลย ใช้แบบ วิธีที่ค่อนข้างจะแบบ straight forward นิดนึงในการแบบ เอามา
แสดงว่าถ้าเราต้องการเขามันก็ต้องมี NC สิ
โห
โหคือไงโหคือไง
สำหรับแฟนนิยายหลายๆคนนะครับถ้าเกิดว่าใครที่อ่านตัวละครนันแม็กเพิ่มอีกเรื่องหนึ่งครับจะเห็นเลยว่าฉาก NC ในเล่มนั้นอ่ะค่อนข้างจะ หนักมากๆเรียกว่าหน้าเว้นหน้าเลยก็ได้ครับ
หน้าเว้นหน้าเลย
จริงๆครับแบบบทหนึ่งต้องมีสักหนึ่งฉาก
เออแสดงว่าคู่เราก็ไม่น้อยจากคู่อื่นเลย NC
คู่
น่าจะ ที่สุดของ <laughs> ในจักรวาลนี้ละ
จริงๆจริงๆใน LoveSyndrome เนี่ยครับทั้งนักเขียนเองแล้วก็แฟนคลับนิยายเนี่ยจะรู้ว่านันแม็กเป็นคู่ที่เรื่อง
อืม
ดูเดือด
NC ดูเดือดที่สุด
ดูเดือด ที่สุด
ไม่ใช่ใสๆเหมือนหน้าเราเลย
ใช่
<laughs> ครับผม
ครับผมด้วยเออรับ
ครับผม
เออ
เอาฝากคู่เรา
เอาแปะแฟนคลับให้ดู NC คู่เราอุ้ย
<laughs> โอ้
โอ้คือจริงๆเนี่ยเนื้อเรื่องมันจะ collab กันครับหมายถึงว่ามันจะไปแบบ parallel กัน
อืม
ในรักโคตรโหดอย่างมึงสามนะครับจะเป็นเรื่องของเดอิทที่ดำเนินไปแต่ว่าในขณะเดียวกันเรื่องของนันแม็กเนี่ยถ้าเกิดใครอ่านคู่มาจะรู้ว่าตัวละครคู่นี้ก็สร้างความสัมพันธ์อยู่ในช่วงซีซั่นนี้เลย
ใช่ใช่เลย กำลังดำเนินอยู่เหมือนกันใช่
ครับแต่ในตรงนี้อาจจะแบบไม่ได้เห็นนันแม็ก
เยอะสักเท่าไหร่ใช่
มากมายใช่เราจะเน้นมีอะไรกันหลังฉาก
อ้าว
มีอะไรกันหลังฉากมา มีอะไรกันหลังฉาก
จะไม่มีใครแบบเห็นรู้หรือ
หลังมอนิเตอร์เหรอ
ใช่ใช่เรา
รู้มากใช่
จะอะไรกันอยู่หลังมอนิเตอร์นะครับ
ก็ต้องรอดูว่าจะมีภาคแยกของนันกับแม็กต่อไปหรือเปล่า
ของเราหรือเปล่าใช่แต่ว่าฝากติดตามเราใน LoveSyndrome รักโคตรโหดอย่างมึงสามด้วยนะครับ
ครับผม
เราจะโผล่มา เป็นช่วงๆครับ
อ๋อก็แสดงว่า 1 2ก็คือหนักไปแล้ว
ใช่เป็น
NC 3นี่คือเป็นแฟนกันแล้ว
ใช่ฮะก็
ใช่
ในสาม
เราเป็น
เรา
ใช่ใช่เป็นคู่
จริงๆคู่เราเนี่ยเริ่มเกิดที่ประมาณปลายสองจนถึงทั้งสามครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ฝากด้วยนะครับ
คู่เนี่ยคู่เราก่อนคู่เอาคู่เราก่อน
เดี๋ยวให้หมอ
ไม่ใช่คู่ครับ
อ๋อเหรอ
ไม่ได้คู่เราเป็นมือปืนใช่ไหม
อะไรเป็น เอา
อันนี้คือคู่กัน
พี่เอกับ
อ่ะเป็น
สวัสดีครับ
ครับ
ครับนักแสดงใหม่ครับผม
อันนี้พี่เอคือครั้งแรกเลยไหมครับผม
สำหรับซีรีส์วาย
ใช่
ที่เต็มตัวนี้น่าจะเป็นเรื่องแรกครับ
พี่เอพูดดังนิดนึงนะครับผม
ครับครับ
คือแบบเต็มตัว ถอดก็ได้ถอดก็ได้
ครับ
เป็นยัง
โอ้โหอันนี้ผม บอกเลยว่า คือแสดงมา300กว่าเรื่องแล้วฮะตั้งแต่4 ขวบแต่ว่าพอทราบว่าเป็นซีรีส์ที่มี FC มีกลุ่มแฟนคลับนะก็มียอดวิวสูงมาก มันก็มีความกดดันนิดหน่อยเพราะว่ากลุ่มที่เขาดูอ่ะที่เขาติดตามมานวนิยาย เขาจะมีภาพของเขาอยู่ใช่ไหมฮะ ตรงนี้มันก็เป็นภาระอย่างใหญ่หลวงที่เราจะต้องทำให้ตัวละครมีชีวิตออกมา แล้วพอเรามาเจอกับธีมที่เป็นแบบมันใหม่มากสำหรับซีรีส์วายนะฮะใช่ไหมครับ ซีรีส์วายเนี่ยมันจะไม่มีสไตล์นี้มาก่อน จะเป็นแบบรักกุ๊กกิ๊กใสๆเบาๆนี่คือมันมีความเท่อยู่
อันนี้คือต่างวัยไปเลย
ไอ้เรื่องมาเฟียเนี่ยผมแสดงมาเยอะแล้วฮะคุมซ่อง แต่นี่ก็เป็นการพลิกบทครับแล้วก็มาเจอน้องเป็นนักแสดง รุ่นใหม่ ซึ่งวัยห่างกันนี่เป็นคู่ที่วัยห่างกันใช่ไหม
จริงๆพอมาคู่กันมันต้องละลายพฤติกรรมยังไงบ้างสำหรับเรากับพี่เขา
อายุเท่าไหร่นะ
ผมคุ้นชินกับพี่เอเพราะว่าเราติดตามผลงานพี่เอมานะครับมาเรื่อยๆเลย คราวนี้เนี่ยแต่พอมาเจอจริงๆเนี่ยพอพี่เอเป็นมาเฟีย ผมนึกภาพได้นะในจินตนาการของผมอะผมนึกภาพออกว่าอ๋อพี่เอพศินเป็นมาเฟียนะครับก็เลยรู้สึกพอคุยก็แบบว่าก็มันคลิกกันเลยเนาะครับครับผม
ที่เขา character ของเขาจะเป็น คล้ายๆมือขวาของมาเฟีย
ใช่ครับ
ครับผม
มือขวาเนี่ยครับ
มือขวามือซ้ายด้วยหรือเปล่า
ครับผมจริงๆเนี่ยตัวของผมเนี่ยครับตัวคิมมันก็บุคลิกอะเป็นหนุ่มหน้าหวานหน้าสวยครับดูเรียบๆไม่มีอะไรแต่แบบว่ามันจะแอบซ่อนความเรียกว่าความร้ายกาจอยู่ในตัวของมันนะครับผมไม่งั้นมันจะอยู่กับมาเฟียไม่ได้นะครับ
ครับ
จริงๆในเรื่องคือคู่กันใช่ไหมครับ
ครับผมคือ
มันมีฉาก NC มาคู่เราอะ love scene อะ
หมาย ผมก็รอดูอยู่
จากอ่านบทแล้วมันมีมาพี่เอ
อ่านเรื่องย่อจริงๆแล้วเรื่องของความสัมพันธ์ที่เป็น Y หรือ LGBT เนี่ย ถ้าสมมุติมีอ่ะผมว่าด้วยความเป็นChannel 3ครับ มันต้องออกมาอย่างเหมาะสมและสวยงามอยู่แล้ว ตรงนี้ไม่ค่อยห่วงครับ
จริงๆเก่งกันทั้งคู่มะ
แล้วพี่ต้อด้วย เกรงผมเนี่ยเกรง
ทำไมถึงเก่งอ่ะ
เพราะสูงไง
ไม่ใช่
ผมเขย่งตลอดเวลาเนี่ย
ทำไมเราถึงเก่ง
ก็จริงๆผมเกรงทุกเรื่องนะคือผมบอกเลยว่านักแสดงแสดงมาเยอะแค่ไหนก็ตามต่อให้เป็นพันเรื่องก็ตามเวลาเรามาเจอกันกองใหม่เราเจอทีมใหม่ฮะ ทีมงานใหม่นักแสดงใหม่มันก็คือการนับหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยเราคือเริ่มต้นด้วยกันสำหรับเรื่องนี้ ก็เป็นทีมเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องเป็นทีมเวิร์กที่แบบ มีความเชื่อในบทแล้วก็ในเรื่องของความรักของมนุษยชาตินะเราตัดเรื่องของ เพศสภาพไป ครับ LGBT คือกลุ่มที่แบบ เฮ้ยมันมีเยอะมากเราต้องเชื่อเลยเราต้องรู้ก่อนว่า ครึ่งโลกอ่ะใช่ไหมครับนี่เป็นกลุ่มที่เป็นเรื่องราวที่พูดถึงความรักของมนุษย์
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าไม่ยากนะ ในการที่เราจะเชื่อแล้วก็ตีความ
ใช่
อ่ะให้ฝากคู่เราครับผม
ให้น้องฝากดีกว่า
ครับผมยังไงก็คู่เราเนี่ยถือว่าเป็นคู่ที่ฉีกนะพี่เอ
ครับ
จะเป็นความรักที่แบบแต่ผมมองว่าสวยงามนะเอาจริงๆอ๋อเป็นความรักที่ดูสวยงามดูมีความ ดุเดือดซ่อนอยู่นะครับแล้วก็เป็นซีรีส์วายแนวนี้บอกว่าน่าจะแซ่บนะครับ
ครับครับ ผมกับน้องเนี่ยชื่ออะไรนะฮะ
ปาร์คครับผม
ปาร์คในเรื่องชื่ออะไร
ในเรื่องชื่อคิมครับผม
ในเรื่องชื่อคิมฮะ
ครับ
ก็ฝาก character ของกมลนะฮะมาเฟียกมลกับคิมด้วยเพราะว่า เราจะพยายามรับผิดชอบใน character นี้ให้ใกล้เคียงกับจินตนาการของคุณมากที่สุดแล้วก็เชื่อมั่นได้เลยว่าโหรับรองครับ คุ้มค่าครับผม
ขอบคุณครับ
ฝากกมลกับคิมไปด้วยนะครับ
มือ มือปืนขึ้นค่ะ
ไปยิงเขาสระน้ำเราโกรธแค้นอะไร
สวัสดีครับผม
ก่อนเลยก่อนเลย
คนนี้ก่อนดีคนนี้
ผมลิสกีครับรัชชานนท์วงศ์โกมลเล่นเป็นบอลครับชอบอิด เหมือนกับ
สวัสดีครับณรงค์เดชกุลเกียรติชัยครับวิวครับผมรับบทเป็นพีครับ
เอาฝั่งเราก่อนบทเราเป็นยังไง
ก็
ความจริงเราเป็นทีมชอบอิดเหมือนกันครับแต่ว่าเราแสดงออกทางความรัก
ใช่
คนละขั้วกันอย่างของผมจะเป็น feel พระรองสายเกาครับจะเป็นรู้สึกว่า แค่ได้เป็นเพื่อนยังดีกว่าไม่ได้มีเขาอยู่ในชีวิต ก็จะเป็น feel อบอุ่นอ่อนโยนแล้วก็มีอะไรก็คอยนึกถึงเป็นห่วงอิดเสมอไปหา take care อะไรเงี้ยครับจนบางทีเดย์ก็จะหึง
ไม่มีความจำกัดสถานะใช่ไหมครับ
friend zone ครับ
friend zone
FWD
รู้จักเลยครับ
โอ้ยยังไม่ได้ถามอ่ะน้อง
ส่วนพีนะครับก็ เหมือนรับบทเป็นคนที่ค่อนข้างแบบว่าผิดหวังจากความรักครับจาก อิดนะครับผมแล้วก็เหมือนแบบว่าเป็นปมในใจแล้วก็แสดงออกมาในแบบทางแง่ลบคือแบบมีความริษยาหึงหวงถึงขั้นแบบว่าเอ้ยรับไม่ได้นะแบบที่มันเป็นอย่างนี้ก็คือตามเอาปืนไปยิงเขา
ก็คือยิงแม่งเลยอย่างนี้เหรอในเรื่องอ่ะ
ใช่ครับ
ใช่ครับแต่หน้าเราดู look nerd มากเลยนะแต่ว่าดูในภาพนิ่งก็คือเราดู
ใช่จะคือค่อนข้างขัดกับ character ตัวจริงนิดนึงครับแต่ว่าก็พยายามทำออกมาให้ดีที่สุด
โดดกันเยอะเลยมะโดดกันเยอะเลยมะ
ก็ถ้าถามว่าโดดเยอะไหมคือถ้าเวลาผมโมโหนี่ก็ถ้าสุดๆจริงๆก็
ก็ยิงแม่งเลยเหมือนกันเหรอลูก
อาจจะไม่ถึงขั้นไปยิงครับแต่ก็
เอาเหรอไม่ถึงเหรอลูก
น่าอาจจะประมาณนี้ได้เหมือนกันครับผม แล้วก็พีเนี่ยครับเป็นคนที่แบบว่า จะพูดยังไงดีแบบ เนื่องจากผิดหวังมาแล้วเนี่ยแบบเก็บกดมาเนี่ยในเรื่องก็คือเหมือนจะแบบจากในบทนะครับก็จะเหมือนแบบประมาณแบบว่าคอยแอบตามแบบว่าคอยดูคอยแบบสอดส่องตลอดเวลาครับเหมือนว่าหลังจากที่เขาความจำเสื่อมไปแล้วเนี่ยแบบเอ้ยเรารู้ข่าวแล้วนะเรากลับมาแล้วเราก็แบบเอ้ย ไม่ได้ กูต้องจัดการมันให้ได้อะไรประมาณ
แสดงว่าถ้าใครดูเกลียดเราแน่นอน
ก็จริง
ก็แน่นอนนั่นแหละพี่ว่าถ้าเรามาขนาดเนี้ย
<laughs> ก็อาจจะเกลียดอย่างเงี้ย
กูไม่ได้มึงก็ไม่ได้ใช่กูไม่ได้
ใช่ไม่ได้ไม่ได้ครับ
เออ
แล้วในบทเนี่ยเราสองคนก็ไม่มีคู่ด้วย
อ่า
ใช่ครับก็คือเหมือนแบบลุยเดี่ยวอย่างเดียวเลยครับอันนี้แอบชอบอันนี้แอบแค้น
ก็คือจะแย่งให้ได้ อันนี้ไม่อยากให้เขารักกันอันนี้ก็คืออยากจะแย่งเขามา
ก็
ผมก็ไม่อยากแย่งครับแต่ว่ายินดีที่เขารักกันอะไรอย่างนี้แต่ก็ลึกๆแล้วอาจจะซ่อนความแบบดีดี ถ้ามีโอกาสแบบเดย์ก็คงดีอะไรอย่างเงี้ยครับ
เอออ่ะให้ฝากแต่ละคนบทแต่ละคน
ก็ยังไงก็ฝากเรื่องฝากบอลด้วยนะครับแล้วก็ฝาก character ของนักแสดงทุกคนนะครับก็ทุกคนตั้งใจทำการบ้านแล้วก็ฝากเรื่อง LoveSyndrome 3 ไว้ในอ้อมใจของทุกคนด้วยนะครับ
ก็ฝากตัวละครชื่อพีด้วยนะครับแล้วก็บางคนหลายๆคนเนี่ยอาจจะชอบเดย์ชอบอิดกันครับแต่ถ้าใครเกลียดเดย์เกลียดอิดเนี่ยก็ให้ติดตามพีกันด้วยนะครับผมเดี๋ยวพีจะทำลายเดย์กับอิดให้ดูครับ
ยิงแม่งเลยขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ